สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่ติดตามทางช่องของป้าตุ้ยนะคะ วันนี้ป้าตุ้ยจะมารีวิว สวนขี้เหล็กของป้าตุ้ยนะคะ หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะออกยอดประมาณนี้เลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ปลูกขี้เหล็กนี่เป็นพืชที่ดูแลง่ายนะคะ สามารถปลูกไว้ทานเองหรือว่า ขายหรือว่า เป็นพืชที่ ช่วยเสริมรายได้ให้กับครอบครัวได้ค่ะ ที่สวนของป้าตุ้ยตอนนี้นะคะ จะมีขี้เหล็กอยู่ประมาณร้อยกว่าต้นค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ หลังจาก หมดหน้าฝนแล้วเราก็ควรจะตัดกิ่งสักปีละหนึ่งครั้งนะคะ เผื่อว่า จะได้ไม่สูงนะคะ จะได้ง่ายกว่าการเก็บ ในแต่ละรอบเนี่ยป้าตุ้ยก็จะ เก็บได้ ประมาณ แปดสิบถึงร้อยโลนะคะ เดือนหนึ่งก็จะเก็บประมาณสองรอบค่ะ โดยจะส่งให้กับแม่ค้าที่ตลาดนะคะ ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆของ ผู้สูงอายุก็ว่าได้นะคะ หรือว่าคนที่กำลังว่างงานนะคะ หลังจากที่ ดูแล คนในครอบครัว แล้วก็สามารถ ที่จะ สร้างเสริมรายได้ให้กับครอบครัวได้ค่ะ ไม่ได้มากมายก็แต่ก็ถือว่าเป็นการลดรายจ่ายนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ขี้เหล็กสวนนี้ป้าตุ้ยก็จะเริ่มปลูกมาประมาณ สามปีค่ะ ประมาณสามปีค่ะ ก็ตัดมาสามรอบแล้วนะคะ ตัดปีละรอบค่ะ โดยตัดกิ่งปีละรอบ เพื่อที่ว่า จะได้ออกยอดสวย สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เวลาเก็บแล้วค่ะ สวยมากเลย ยังไงถ้าเข้ามา มาดูมาชมแล้วก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังจะมา อัปเดตให้ ดูอีกรอบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ